วันนี้พามาดู Honda Civic ครับ เดิมๆว่าหล่ออยู่แล้วยิ่งเปลี่ยนแม็กมาแล้วยิ่งหล่อกว่าเดิมอีกครับลูกค้าบอกว่าเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง ผมแนะนำให้จัดทรงแล้วก็อัพโช้คเข้าไปอีกครับ หล่อและจบแน่นอนครับ ลูกค้าบอกว่าจัดไปเลยครับ ผมจัดให้ลูกค้าเป็นตัวนี้ครับ โช้คหน้าหลังพร้อมสปริง Tein Street Advance จับคู่กับตัวปรับแคมเบอร์หลัง Hard Rate ชุดนี้อยู่ที่ 45,600 บาท โช้คตัวนี้เป็นโช้คใหม่จาก Tein เลยนะครับ ปรับระดับสูงได้ 16 ระดับ ชอบนุ่มนวลหรือชอบหนึบแบบไหนแจ้งช่างได้เลยครับ โช้คตัวนี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานอย่างแน่นอนครับสำหรับสายโหลดสายนุ่มละมุน เป็นแบรนด์คุณภาพจากญี่ปุ่นอีกตัวเลยก็ว่าได้ครับ ข้อเสียเลยนะครับ เมื่อเราปรับรถให้โหลดเตี้ย ล้อหลังจะแบะออกโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เราจึงจำเป็นต้องใช้ตัวปรับแคมเบอร์หลังเข้ามาช่วยนะครับ ผมเลยแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ตัวปรับแคมเบอร์หลัง Hard Rate ครับ จะช่วยปรับค่าไม่ให้ล้อหลังแบะแล้วก็ไม่กินหน้ายางทำให้ยืดอายุการใช้งานยางได้นานขึ้นครับ โช้คตัวนี้ครับปรับอยู่ที่ระดับ 8 นะครับ ถ้าลูกค้ายังรู้สึกว่ากระด้างอยู่สามารถเข้ามาให้ช่างปรับระดับใหม่ได้เลยครับ ตั้งศูนย์เสร็จพร้อมเช็คลมและย้ำน็อตล้อพร้อมส่งรถคืนลูกค้าได้เลยครับ